ตำนานเสียงที่ดังจากตุ๊กตาหลับตาที่เมืองโออิตะจังหวัดเล็กๆทางใต้ของญี่ปุ่น มีร้านขายของเก่าเล็กๆ ริมถนนสายหนึ่งเจ้าของเป็นหญิงชราอายุราว แปดสิบ ปีชื่อว่าโฮซึกิ เธออาศัยอยู่คนเดียวกับตุ๊กตาโบราณจำนวนมากที่เธอเรียกว่าลูกๆ ในร้านของเธอมีตุ๊กตาญี่ปุ่นเก่าแก่หลากหลายแบบทั้งที่ทำจากผ้าเซรามิก และไม้แต่มีอยู่ตัวหนึ่ง ที่ไม่มีป้ายราคาวางไว้ในตู้กระจกแยกต่างหากตุ๊กตาตัวนี้มีใบหน้าขาวซีดผมยาวสีดำหยิกเป็นลอนและที่แปลกที่สุดคือ มันหลับตาอยู่ตลอดเวลาชื่อของมันคือเนมุริโกะเด็กที่หลับไหล ว่ากันว่าในยุคไทโชมีครอบครัวหนึ่งที่ลูกสาวเสียชีวิต เพราะป่วยเป็นวัณโรคพ่อแม่ของเธอรัก และโศกเศร้ามาก จึงจ้างช่างฝีมือทำตุ๊กตาโดยใช้เส้นผมของเด็กหญิงจริงๆ ปั้นหน้าตาให้เหมือนเปียบ พร้อมใส่วิญญาณของลูกเข้าไปด้วยวิธีโบราณที่เรียกว่าคามิสึเกะ การเชิญวิญญาณมาสถิตกับวัตถุ แต่ภายหลังเกิดเรื่องประหลาดขึ้นเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กดังขึ้นตอนนกลางคืนบางครั้งตุ๊กตาจะขยับเล็กน้อยในตู้โดยที่ไม่มีใครแตะต้องที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าใครจะพยายามเปิดเปลือกตาของตุ๊กตาตัวนี้มันก็จะกลับมาหลับตาทันทีคำเตือนจากโฮซึกิอย่าแม้แต่จะเรียกชื่อมันซ้ำๆและห้ามฟังเสียงจากมันจนจบ คืนหนึ่งของชายหนุ่มชื่อเรนเรนนักสะสมของโบราณเดินทางมาที่ร้าน เพราะได้ยินเสียงร่ำลือถึงตุ๊กตาหลับตาเขาขอซื้อแต่โฮซึกิปฏิเสธ พร้อมกล่าวว่า มันจะเปิดตาให้เฉพาะกับคนที่พร้อมจะแลกสิ่งมีค่าเท่านั้นนอเรนไม่เชื่อเรื่องผีและแอบกลับมาร้าน ในเวลากลางคืนนอเขาเข้าไปในตู้หยิบตุ๊กตาออกมาไว้ในอ้อมแขนแล้วพึมพำ ชื่อมันเบาๆ เนมุริโกะเนมุริโกะตื่นเถอะแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเบาๆข้างหูเหมือนเสียงเด็กหญิงกระซิบว่าอยู่ด้วยกันเถอะทันใดนั้นตุ๊กตาก็เปิดตาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและสีแดงฉานของเลือดวะ อันรุ่งขึ้นร้านโฮซึกิยังคงปิดเงียบเหมือนเดิมแต่ในตู้กระจกนั้น มีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นรูปร่างคล้ายชายหนุ่มผู้หนึ่งดวงตาหลับสนิท และเสียงกระซิบก็ยังดังอยู่ทุกคืนตื่นสิตื่นมากับฉันบ้างถ้าคุณได้ยินเสียงตุ๊กตาหลับตากระซิบชื่อคุณจงอย่าตอบรับไม่เช่นนั้นคุณจะไม่มีวันลืมตาได้อีกเลยกดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น